อ้าวสวัสดีครับ ผมจ่าชาติไร่เปี่ยมสุขครับ วันนี้ก็มีคำถามเข้ามาใน เฟซบุ๊ก ก็ค่อนข้างมาก เรื่องของการไว้ลำ การสางกอ แต่งกอแต่งยังไงล่ะ นี่ครับ ดูหน้าตาแล้ว เอ๊ะ เราจะเริ่มต้นจากตรงไหน เริ่มยังไง นี่คือไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ อายุปีกว่าๆ ก็ตัดหน่อขายกันมาหนึ่งฤดูกาลละ นี่ก็เป็นฤดูกาลที่สองที่เรา เราจะสางกอเพื่อเอาหน่อนอกฤดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ปรากฏ ผู้ช่วยของจ่าก็เริ่มบรรเลง <coughs> เครื่องมือที่ใช้ก็มีเลื่อยโค้ง ปรากฏขอดูเลื่อยโค้งหน่อย นี่ครับ ซื้อได้ที่ไทยวัสดุ สองร้อยห้าสิบห้า บาท ถ้าลูกน้องฝากซื้อ สองร้อยเจ็ดสิบ ครับ กินกำไร ยี่สิบ บาท <laughs> กินกำไรสิบห้าบาท ไม่มีแล้วครับพูดเล่น ตอนนี้เราก็ตัดต้นเก่าออก ต้นเก่าก็คือต้นที่ถูกใช้งานไปแล้วในปีที่ผ่านมา ประสิทธิภาพมันจะลดลงนะครับ เรื่องของรากของต้นเก่าเนี่ย มันก็จะหาอาหารได้ไม่เก่ง ไม่เก่งละ แล้วก็ลำต้นก็เก็บอาหารได้ไม่เก่งละ ใบก็เริ่มเหลือง เริ่มเหลืองก็ การสังเคราะห์อาหารการปรุงอาหารก็ไม่เก่งเหมือนเหมือนเดิม เพราะนั้นเราก็ต้องทำรีเฟรชเขาเพื่อเป็นการกระตุ้น สัญชาติการดำรงเผ่าพันธุ์นะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้น เมื่อเขารู้สึกว่า มีน้อยหรือมีไม่พอเนี่ย เขาจะสร้างเพิ่ม ไอการสร้างของเขาเนี่ย เขาเป็นไผ่พันธุ์เบาอยู่ละ ไม่สนใจฤดูกาล เพียงแต่ว่าถ้าได้องค์ประกอบ มันครบ เขาก็จะพร้อมที่จะสร้างหน่อให้กับเรา การเลื่อยก็คือเลื่อยให้ชิดดินมากที่สุด เพื่อไม่กีดขวางเวลาที่เราตัดหน่อไม้นะครับ เลื่อยให้ต่ำที่สุดชิดดินมากที่สุด <coughs> การที่เราให้เขามีจำนวนลำน้อยๆเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นให้เขาสร้างเพิ่ม เราก็จะไว้ไผ่ ไว้ลำไผ่บงหวานเนี่ยก็ประมาณ ห้าถึงหก ลำ เลือกลำที่สมบูรณ์นะครับ ไว้ลำที่ลำใหญ่ ขึ้นตั้งตรงนะครับ รับแสงแดดได้ดี นี่ก็จะเลือกเอาไว้ ส่วนลำเก่าๆก็จะถูกตัดออก ลำที่เล็กไม่ได้ขนาด ก็จะถูกตัดออกหรือขุดออกไปทำต้นพันธุ์ ลำเก่าๆก็ดูง่ายๆครับ สีของลำต้นก็จะต่างออกไป ใบก็จะเหลือง บางคนก็ทำด้วยความชำนาญนะครับ ไผ่ในสวนมีไม่มากครับ บงหวานก็มีอยู่แค่พันกว่ากอ เฉพาะในสวนนะครับ ส่วนในแปลงขยายพันธุ์ก็มีอีก พอๆกัน เพราะฉะนั้นพันกว่ากอเนี่ย ผ่านมือพระกลทั้งหมด ผ่านแบบว่าถ้าจ่านั่งเฝ้าก็สวยหน่อย <laughs> แซวเล่น <coughs> เป็นจ่าเป็นคนอารมณ์ดีครับ เป็นทหารเก่านั้นเรื่องของจิตวิทยาไม่ต้องห่วง เนาะต้นที่ยังติดใบเหลืองอยู่ยังเหลืออีกสองต้นปะ ดูนะครับใบเขายังเหลืองอยู่ แสงจะน้อยไปหน่อยครับวันนี้อากาศมันครึ้ม วันนี้วันที่แปดธันวาคมเอาละตีหัวนายจ้างแล้ว <coughs> อากาศหนาวก็เริ่มแผ่เข้ามาปกคลุม มวลอากาศเย็นเนาะ ความกดอากาศสูง แผ่เข้ามาปกคลุมและอากาศที่นี่ก็เย็นลง ตัดเลย เรียบร้อยครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ มีดอ่าปรากฏโชว์มีดหน่อย นี่คู่กับสวนมานานเลยครับ เราเรียกมันว่ามีดตะขอ ปลายมันจะงุ้มๆหน่อย ก็จัดการริดแขนงที่ต่ำกว่าระดับสายตา เพื่ออ่า เหตุผลก็คือแขนงที่ต่ำกว่าระดับสายตาเนี่ย มันจะไม่ได้รับแสงเมื่อไม่ได้รับแสงก็เท่ากับว่า ใบของเขาที่เกิด ก็จะไม่ไม่สังเคราะห์อาหาร แล้วยังทำให้กอรก กอรกเราบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นหน่อไม้นะครับถ้าใบเราปล่อยให้ใบเขามีเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะบังเรา วิธีริดก็คือยืนเฉียงเฉียงแล้วก็ ริดทั้งสองฝั่งขึ้นและลง การริดขึ้นและริดลงเนี่ยครับยิ่งมีดเราคมเนี่ย ลำต้นจะไม่ฉีก ลำต้นของเราจะไม่ฉีก บางคนริดแล้วริดอีกริดแล้วริดอีกก็ยังเกิดแขนงอยู่นั่นแหละครับจะทำยังไงก็แสดงว่า ยังริดไม่ไม่เอี่ยมพอ ยังยังริดไม่ถูกต้องนะครับ เนี่ยครับปรากฏทำให้ดูแล้ว ทีนี้เดี๋ยวก็ต้องเก็บอีกหน่อย กิ่งกิ่งหรือใบที่ไม่ได้โดนแสงไม่ได้รับแสงเนี่ยครับไม่มีประโยชน์ใดๆ เพราะนั้นเอาออกครับ ไผ่เนี่ยเขาสร้างจากบนลงล่าง เขาก็เห็นไหมครับเขาจะสร้างใบจากข้างบนลงล่างสร้างกิ่งสร้างแขนงจากข้างบนลงล่าง สร้างต่ำลงมาเรื่อยๆจนสุดท้ายมา มาเจอตำแหน่งที่เราลิดออกไปแล้ว สร้างไม่ได้เขาก็จะข้ามเลย ก็จะมาสร้างที่หน่อ ทั้งหมดครับ หลังจากริดแขนงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยคอกหนึ่งกระสอบนะครับ ปุ๋ยคอกเนี่ยก็เป็นขี้หมูขี้วัวขี้ไก่ได้ทั้งหมด ไผ่ รู้สึกว่าชอบที่สุดก็คือขี้หมู จะเขียวแล้วงามเมื่อไรที่เราบำรุงจนเขียวแล้วงามจนถึงใบดำแล้วได้แล้วเนี่ย หน่อนี่โอ๊ะเลยฮะเป้งๆเลย บงหวานเพชรน้ำผึ้งแบบที่คัดพันธุ์แล้วเนี่ยครับ จะให้ขนออ่าให้หน่อโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ขีดต่อหน่อ สำหรับ ลำต้นอ่าสำหรับกอที่ อายุหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ ยิ่งอายุกอยิ่งมากยิ่ง ยิ่งให้หน่อใหญ่ แล้วก็ให้ใหญ่ได้ยาวนาน มันบ่งบอกถึงระบบรากของเขาที่มันแข็งแรงขึ้นหาอาหารได้ต่อเนื่องขึ้น โดยเฉพาะอาหารถ้าเราให้ ให้แล้วให้เพียงพอเนี่ย เขาจะนำไปใช้ได้เลยก็หากันได้ต่อเนื่องไม่ขาดตอนถ้าทยอยให้มันก็ทยอยสร้าง เราให้ไปเยอะๆเลยครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาสร้างให้เราเยอะ เมื่อสร้างให้เราเยอะเนี่ย เขาก็กินเยอะเป็นเรื่องธรรมดา ลงทุนไปเลยขี้วัวหนึ่งกระสอบ ต่อปีนะครับต่อปีต่อกอก็เป็นเงิน สามสิบบาทแกบดำอีกกระสอบละสิบบาทหนึ่งกระสอบเต็มๆนะครับ ขี้วัวเนี่ยโรยรอบรอบโคนฐานส่วนแกบดำเนี่ยสามารถใส่ ทับไปได้เลย แล้วก็เกลี่ยให้สวยงามแกบดำช่วยอะไรแกบดำช่วยชะลอการเจอแสงของหน่อไม้ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับหน่อไม้ที่โผล่ขึ้นมาแล้วยังไม่เจอแสง เขาจะยังไม่เข้าสีธรรมชาติก็คือไม่เป็นสีเขียว ช่วยชูเรื่องของรสชาติ รสชาติเขาจะอ่อนลง ทำให้มีสีสันสวยงามสีก็จะออก ขาวอมเหลืองนะครับ ลวดลายก็จะจางๆดูแล้วสวยงามน่ากินครับอวบ หน่อก็จะอวบด้วย แล้วก็แกบดำก็จะช่วยเราเรื่องของการเก็บน้ำ เก็บน้ำไว้ได้นานทำให้กอมันชื้น ไผ่ของเราเป็นไผ่พันธุ์เบาอยู่แล้วถ้ากอชื้นอยู่ตลอดจะออกหน่อต่อเนื่องครับ ออกหน่อต่อเนื่อง <coughs> สวนของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ตรงข้ามวัดหนองโบสถ์ตำบลแม่ละกาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก เบอร์โทรของจ๋าก็ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สาม ห้า เจ็ด แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่นะครับ สามารถโทรได้ตลอดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำสวนไผ่ โทรปรึกษาได้ครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อกิ่งพันธุ์จากใครก็ช่าง ผมยินดีให้ความรู้เป็นวิทยาทาน เพราะว่า ทำสวนไผ่มาแล้วนี่ก็ ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดพอดี ปีที่เจ็ดของผมเนี่ย ก็คือศึกษาเรียนรู้ จาก กอไผ่จริงๆเลย เรียนกับไผ่จริงๆเลย ผมตอบคำถามจากประสบการณ์ อะไรที่ผมเจอมา แล้วท่านกำลังเจอเนี่ย ท่านถามมาได้เลย ผมตอบได้แน่นอน แต่ถ้าอันไหนที่ผมตอบไม่ได้ ก็ยินดีที่จะหาความรู้มาให้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาตั้งตั้งโจทย์ตั้งคำถามด้วยกัน แล้วก็ หาคำตอบ หาคำตอบจากการปฏิบัติงานจริง ครับนี่คือหน้าตาของกอที่สางเสร็จแล้วพร้อมที่จะใส่ปุ๋ย ใส่แกบดำแล้วก็ให้น้ำหลังจากนี้อีกประมาณหนึ่งเดือนครับกอนี้จะเริ่มให้หน่อ แล้วก็จะมีหน่อไม้ขายกัน หน่อไม้บงหวานเป็นน้ำผึ้งเนี่ย เป็นไผ่ที่มีรสชาติหวานกรอบ สามารถทานสดได้เลยครับ ประกอบอาหารได้สดๆ ยำตำส้มตำทำสลัดได้เลย สาเหตุที่ไม่มีรสขมก็คือเขาปลอดยูริกและปลอดไซยาไนด์ มีค่าเป็นศูนย์นะครับไซยาไนด์และยูริกมีค่าเป็นศูนย์ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ก็ถ้ามีคลิปอะไรที่เป็นสาระเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเนี่ย ก็จะพยายามมาลงให้ แบบฟรีๆ ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆครับ ยินดีที่จะถ่ายทอดความรู้ เพื่อ ถวายแก่ในหลวงเนาะ เพื่อถวายแก่พระองค์ท่าน เพราะ จ่าเองก็เป็นข้าราชการในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหมือนกัน ขอบคุณครับผม